ครับผมสวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็ มาเบิ่งอาการอีกหนึ่งอาการของ nissan navara นะครับ nissan navara อาการของ nissan navara อีก หนึ่งอาการก็คือ ระบบแอร์นะครับผม ระบบแอร์บ่เฮ็ดงานเนาะระบบแอร์บ่เฮ็ดงาน คือเฮ็ดมั่ง อ่าเฮ็ดมั่งบ่เฮ็ดมั่งนะครับ หลักๆอ่ะ แต่เฮ็ดก็เฮ็ดตลอดนะครับแต่บ่เฮ็ดก็คือบ่เฮ็ดเลยนะ ประมาณนั้นครับพอเช็คเบิ่งพวกน้ำยงน้ำยากะ มีครับผม มีน้ำยา อืม มีน้ำยา ก็ เรื่องในระบบ หัวบ่หัวก็คือตัดทิ่มนะครับที่นี่ก็เกี่ยวกับระบบไฟเนาะ ระบบไฟ ของ nissan navara นะครับ คันนี้ผมก็ไล่เบิ่งนะครับกับบ่มีหม่องใดสายใดขาดนะครับ เอาเบื้องนอกกันนะครับ อ่า ก็คือใน ในการไล่ของผมนี่ก็ ผมก็จะไล่สายนะครับมาจากกองฟิวหุ่นนะครับ อ่ากองฟิวหุ่นนะครับ ก็สิเป็นเส้นสีเหลืองนี่นะครับ เพื่อสิมาลง ลงหาคอมนะครับ นี่นะครับปลายสาย ตรงนี้นะครับ นะครับนี่สีเหลืองนะครับ ออกจากกองฟิวนะครับ อันนี้ครับสีเหลืองนะครับ สีเหลืองสีนี่เป็นหยังมันคือสีเพื่อนเพราะว่ามันเดินมาจาก กองฟิวทางคุณนะครับ พอแล้วเดินเดินมามันกะสีเหลืองนี่แหละนะครับ ก็คือสวิตช์ด้านในกะเหตุงานปกตินะครับ คือเวลาเขาเปิดแอร์เนี่ยเปิดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเนี่ยเปิดเปิดพัดลมเปิดพัดลมเบอร์พัดลมปุ๊บเปิดกด เอ ซี นะครับเครื่องก็สิ สวิงขึ้นมาทันทีเพื่อที่รองรับกับ การทำงานของคอมมันมาล่ะ ก็ ผมก็ไล่เบื้องแล้วเนี่ยนะครับ การทำงานของจากข้างในออกมาหา กล่องฟิวส์นี่ ก็คือทำงานมาอยู่ อ่า พวกรีเลย์พวกฟิวส์ทั้งหลายแหล่นี่ก็ ไล่เช็คเบิดแล้วเนาะ ก็บ่มีอะไรขาดนะครับรีเลย์ก็ใช้งานได้คุโตนะครับ แล้วก็จะมีเสียงรีเลย์ตัวนึงดัง แต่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 อยู่นะครับอยู่กล่องนะ เออ เวลาจังหวะที่เฮาเปิดแอร์นะครับแต่ว่าแอร์บ่เฮ็ดงานดอกหน้าคอมสิบ่จับนะครับสิบ่ทำงาน แล้วที่นี่ก็ ผมก็เลย ต้องหากล่องฟิวส์มาลองเบิ่งนะครับ มาลองเบิ่งใหม่ หากล่องฟิวส์มากล่องฟิวส์กล่องกล่องฟิวส์กับบ่แม่นบ่แม่นราคาบ่แม่นว่าราคาถูกเด้ ราคาก็อยู่ในระดับ สามพัน นะครับ สามพัน กว่าพุ่นแหละ นะครับ สามพัน นิดๆนี่แหละ อ่า ก็ ไอ้ตัวตัวนี้นี่ ผมได้เปลี่ยน กล่องฟิวส์ใหม่ใส่แล้วนะครับ โอเคครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ กล่องฟิวส์นี่นะครับมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ด้านในนี่มันก็จะมีวงจรนะครับต้นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ด้านในนี่นะครับเดี๋ยวผมจะแกะออกให้เบิ่งนะครับ กล่องฟิวส์กล่องนี้ก็ซื้อมาใหม่นะครับซื้อมาใหม่ซื้อมาใส่นะครับ ไม่ได้สั่งเบิกดอก ของมือสองนะครับของเชียงกง นะครับซื้อมาในราคาสามพันห้านะครับ อันนี้ก็ใช้งานในปกตินะครับแอร์ตัดแอร์เย็นปกตินะครับ คือบ่ได้เฮ็ดหยังครับ ซื้อกล่องฟิวส์อย่างเดียวมาใส่กะ แอร์ก็ใช้งานทำงานได้ แอร์ก็สามารถเฮ็ดงานปกติได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะกล่องฟิวส์ให้เบิ่งนะครับว่าภายในมีหยังเป็นหยังเฮาคือเฮ็ดบางทีเฮาคือแก้ไขบ่ได้นะครับ มันต้องซื้อใหม่อย่างเดียวนะครับ นี่นะครับหลังจากผมได้แกะออกมานะครับแกะฐาน ด้านในออกมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผม กล่องฟิวส์ของ Nissan นะครับ Nissan Navara นะครับเป็นอย่างที่แบบ เฮ็ดมาดีเกินไปมันสอบน้ำน้ำกลนบ่ได้นะครับ ต้องซื้อใส่ไม้อย่างเดียว นะครับกล่องฟิวส์ก็ได้นะครับ ออกก็ออก อ่า ใส่มือเดียวนะครับมือหนึ่งถือ กล้องเนาะครับมันก็เลย ทุลักทุเลจักหน่อย นี่ครับ เป็นแป้นแบบนี้นะครับ เป็นบอร์ดแบบนี้นะครับ แล้วด้านในก็สิมีรีเลย์ด้วยนะครับ เนี่ยบ่แม่นว่ามีแต่ทางนอกนะครับ เขาเอารีเลย์มาเสียงไว้ทางในก็มีนะครับ เนี่ย นี่นะครับ นี่คือกล่องฟิวส์นะครับผม อ่า มันเฮ็ดมากคือจังแบบเป็นกล่องของ อ่า สมอง อ่า เนี่ยก็ ไอ้กล่องหลักเลยนะครับ เนี่ย อันนี้คือกล่องฟิวส์นะครับ นี่แหละ นี่นี่นี่เห็นมันเนี่ยมันมีพวก ชิ้นเล็กๆน้อยๆนะครับ พวก เนี่ย เป็นบอร์ดแบบเนี้ยนะครับ มันเข้าก็เลยเฮ็ดหยังบ่ได้นะครับ ถ้าพวกนี้ล้วนพวกนี้ซอตนะครับ ผม ก็คือต้องเปลี่ยนทั้งอันนะครับ ต้องเปลี่ยนทั้งสุดเลยนะครับ ผม นี่นะครับ จักช็อตจักล้วนหม่องไหนแล้วบ่ฮู้แล้วครับ อืม ก็คือ <coughs> อาการตัวนี้ก็คือ แอร์บ่เฮ็ดงานนะครับ ระบบแอร์บ่เฮ็ดงานนะครับ อืม นี่ก็เฮ็ดงานปกตินะครับ ทุกอย่าง นะครับ อันนี้เปลี่ยนกล่องใหม่ใส่เรียบร้อยนะครับ ถ้าผู้ใดใช้ Navara นะครับ อาการแบบนี้ก็อาจจะเจอนะครับผม อาจจะเจอ เนี่ยแผงมันอยู่นี่นะครับ อ่ามีไล่กันแบบนี้นะครับ อันนี้มันแก้วออกในสายในมัน อ่า ผมว่าต้องไหนต้อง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 เจอกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าผู้ใดใส่ Navara นะครับ อ่า โดยในอุปกรณ์ กล่องฟิวเนี่ยนะครับ ด้านหน้าเครื่องหมู่นี้นะครับ เนี่ย อ่า ก็ อะไรก็บ่ฮู้ว่าเกิดศูนย์นี่เท่าไหร่บ่ฮู้กันนะครับ แต่ว่าผมซื้อของ มือสองมาสามพันกว่าบาทนะครับ ในคลิปนี้ผมก็เฮ็ดขึ้นมาให้เบิ่งว่าเอ้ยในระบบอ่าแอร์เนี่ยมันก็จะมี ในอยู่กล่องนี้นะครับ รวมด้วยนะครับ ก็คือหลักๆมันต้องผ่านกล่องฟิวส์กล่อง พวกคำสั่งเขาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ากล่องฟิวส์กล่องคำสั่งเขานี่ มีการมาทำงานเนี่ย เสียแต่เฮาเนี่ย เสียตังค์เพิ่มนะครับผม ครับผมในคลิปนี้ก็ ถูกใจยังไงก็กดนิ้วโป้นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับผม เพื่อจะได้เพชร เพื่อจะได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปโอ้ เบากระตุกกระตักขอโทษขออภัยนะครับผมในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ